ลาก็เป็นเหมือนกับก้อนน้ำแข็งนี่แหละครับคุณผู้ชม มันค่อยๆละลาย บางครั้งเรายังตัดสินใจไม่ได้เลยนะครับว่าเราจะทำอะไรกับมัน มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับเมนูสุดท้ายนะครับผมจะทำเมนูไก่ ซึ่งนั่นก็คือสลัดไก่กรอบเครื่องเทศนะครับไก่กรอบได้ยังไงกรอบได้ด้วยตัวหนังของเขานะครับ ซึ่งก่อนอื่นเพื่อเป็นการบริหารเวลาให้ดีเราจะอุ่นน้ำมันก่อนนะครับใช้น้ำมันรำข้าวเนี่ยแหละครับผมจะใส่ลงไปนะฮะในลักษณะที่เขาเรียกว่า shallow fry นะครับเราจะไม่ใช้ความร้อนสูงเราจะใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ140 องศานะครับเพราะว่าเราต้องการให้หนังเขากรอบดังนั้นเราต้องทอดไฟอ่อนๆแต่นานๆนะครับแล้วเราก็มาทำอย่างอื่นต่อนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็มีตัวของไก่ใช่ไหมครับตัวไก่นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะหมักง่ายๆนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมใช้ส้อมเจาะลงไปนิดหนึ่งนะครับให้ทั่วๆหลังจากนั้นนะฮะเราก็อาจจะทุบเขาให้ชิ้นเขาบางลงเล็กน้อยนะครับเวลาที่คุณผู้ชมทุบนะครับก็หันมาทุบด้านที่เป็น เนื้อนะครับอย่าไปทุบด้านหนังเดี๋ยวหนังเขาแตกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราหมักง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมากฮะผมใส่โชยุนะครับลูบให้ทั่วนะฮะ เมื่อกี้บอกแล้วนะครับว่าชื่อเมนูเขาไก่กรอบเครื่องเทศก็ต้องมีเครื่องเทศด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้เครื่องเทศนะฮะเขามีอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับจะใช้เวลานิดเดียวแต่ใช้เครื่องเทศหลายๆตัวมันก็ยากใช่ไหมครับตัวนี้ฮะประหยัดเวลานะครับเป็นเครื่องเทศที่เขามีชื่อว่า Montreal Chicken นะครับไก่ Montreal นะครับถ้าจะบอกว่าเขามีอะไรอยู่บ้างนี่นะฮะเอาคร่าวๆแล้วกันมีกระเทียมมีเกลือมีหอมมีพริกไทยดำมีพาสเล่มีพริกแดงมีผิวส้มมีปาปริก้ามีพริกยักษ์สีเขียวโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตัวเดียวเสร็จนะครับอ่ะเราโรยเข้าไปนะฮะ เสร็จแล้วนะครับการที่เราจะให้ด้านหนังเขากรอบ กรอบแบบ สวยๆนิดนึงนะครับผมใช้แป้งข้าวโพด เคล้าลงไปแต่ด้านหนังนะครับด้านเนื้อไม่ต้องครับกดลงไปนะครับ ระหว่างนี้เราบอกแล้วว่าน้ำมันของเราไม่ต้องร้อนมากนะครับอุ่นๆ ใช้ได้แล้วครับ ผมเคาะแป้งส่วนเกินออกเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วก็เอาด้านหนังเนี่ยนะครับลงครับ เราใช้ความร้อนกลางๆครับคุณผู้ชมแต่เราจะทอดเขาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับประมาณ8นาทีโดยด้านที่เป็นหนังเนี่ยครับเราทอด5นาทีครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากลับด้านนะครับมาดูเรื่องของตัวผักกันบ้างดีกว่านะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าผมจะเทน้ำเย็นลงไปนะครับอันนี้เป็นน้ำเย็นจัดครับ แล้วเราก็ พักเขาไว้อย่างนี้แหละครับที่เหลือนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำสลัดง่ายๆกันดีกว่านะครับน้ำสลัดของผมเดี๋ยวจะใส่เจ้าตัวหอมแดงลงไปด้วยนะฮะ มัสตาร์ดนะครับนี่ฮะไม่เยอะครับประมาณครึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำส้มสายชูนะฮะ ประมาณ2ช้อนชานะครับน้ำผึ้ง1ช้อนชาครับ ผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลืออีกเล็กน้อยนะครับ ตีทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ หลังจากนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะครับใส่ลงไปด้วยตีไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปครับ เนี่ยฮะเราก็ได้น้ำสลัดสวยๆแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูไก่ของเราดีกว่านะครับไก่ของเราด้านแรกเนี่ยผ่านไปแล้วประมาณ5นาที เราพลิกด้านได้แล้วครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยครับประมาณแค่ 2-3 นาทีไก่ของเราก็สุกดีแล้วครับ ระหว่างนี้นะครับคุณผู้ชมฮะผักของเราเนี่ยครับที่แช่น้ำไว้ก็กรอบดีแล้วนะครับเทน้ำเปล่าออกเนี่ยแหละครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ปั่นให้เขาแห้งครับ เสร็จแล้วนะครับผักของเรากรอบเลยนะฮะแล้วก็เย็นด้วยอยู่ในด้านนี้นะครับคุณผู้ชมครับไก่ได้แล้วครับเราเอาเขาขึ้นมาพักนะครับประมาณ2นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยหั่น จะบอกว่าสามารถเป็นอาหารจานหลักสำหรับมื้อเบาๆได้เลยนะครับและนี่ก็คือสลัดไก่กรอบเครื่องเทศเมนูจานอร่อย10นาทีที่พลนำมาฝากครับ